สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเช่นเคยค่ะ สรุปสถานการณ์ราคาตลาดน้ำตาลโลกนะคะ ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 ค่ะ ราคาน้ำตาลทรายดิบนะคะ ตลาดนิวยอร์กประจำสัปดาห์นี้นะคะ ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ 19 ของปี 2568 ค่ะ เคลื่อนไหวผันผวนนะคะ แล้วก็ปิดตลาดครั้งสุดท้ายด้วยราคาที่เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ในช่วงต้นเดือนราคาน้ำตาลเดือนใกล้เคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงค่ะทำให้นักลงทุนการเข้ามาซื้อน้ำตาลคืนนะคะ จากตลาดเพื่อปิดสถานะขายในตลาดซื้อขายล่วงหน้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในช่วงกลางสัปดาห์ราคาน้ำตาลปรับตัวลดลงพอประมาณค่ะ เนื่องจากการคาดการณ์ว่าอุปทานตลาดในตลาดโลกจะเพิ่มขึ้นนั่นเอง ในช่วงท้ายสัปดาห์ราคาน้ำตาลปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะคะ สูงสุดในรอบ 1 สัปดาห์ โดยได้รับแรงสนับสนุนนะคะ มาจากราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นมากกว่า 1% ค่ะ ซึ่งสูงสุดในรอบ 1 สัปดาห์ครั้งนะคะ ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นส่งผลดีต่อราคาน้ำตาล เนื่องจากโรงงานน้ำตาลทั่วโลกนะคะ น่าจะนำอ้อยไปผลิตเอทานอลมากขึ้นนะคะ แทนการผลิตเป็นน้ำตาลนั่นเองค่ะ ราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของเดือนกรกฎาคม 2568 เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 17.05 ถึง 17.90 เซนต์ต่อปอนด์นะคะ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายที่ 17.78 เซนต์ต่อปอนด์เพิ่มขึ้นนะคะ จากสัปดาห์ก่อน 0.58 เซนต์ต่อปอนด์หรือว่า 3.37% นั่นเองค่ะ และก็ราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของเดือนตุลาคม 2568 นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 17.92 ถึง 18.03 เซนต์ต่อปอนด์และปิดตลาดครั้งสุดท้ายที่ 17.92 เซนต์ต่อปอนด์เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อน 0.57 เซนต์ต่อปอนด์หรือว่า 3.29% นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือสรุปสถานการณ์ตลาดน้ำตาลโลกประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 ค่ะ